แม่น ครับตอนนี้ก็งัวขึ้นรถแล้วแล้วนะครับเด้อ ที่นี่ที่นี่ก็จะไปส่งคุณแล้วครับบัดนี้ นี่ครับแม่ลูกชุดนี้เนาะครับเนาะ ครับลูกคนนอน หลบภัย <laughs> ปลอดภัยแท้ท่านครับนอนอยู่ ไป ที่นี่ที่นี่ไปพุ่นเนาะครับอำเภอหัวตะพาน แล่นน้ำงัวหน่อยครับงัวหน่อยเพิ่น ไอ้นั่น มาเหยียบหางลูกบ่น้อยห่าน
มัดสั่น
เหยียบหางลูกบ่ เออ
มัดสั่นไปก่อน
บ่สั่นดอก
สั่นไม่เหี่ย
บ่สั่นดอกเป็นยังไง มันยันหรอกยังไงเลย
นะครับลูกเพิ่นแม่ของแท้แน่นอนครับผม โอ้ เหยียบหางของแท้
งานอะไรเนี่ยตาเราเรียกเราเรียกเนี่ยตายังจิตทะลุออกมานอกเบ้าเลยเนี่ย นี่หน่อย
นี่ครับงัวแม่ลูกนะครับเนาะ ขึ้นรถตอนนี้ก็นั่งมุ่งหน้าเขาอำเภอปะทิวครับ
ไม่วัน
ช่วงแวบนะครับสองฝั่งข้างทางมัน
ว่าแต่ว่าไงเดี๋ยวออกเวิร์ดตัวแล้วที
ออกหมด ยุ่งตัวนี้
ยุ่งไม่ยังวัด
ยุ่ง
ทั้งอย่างมันทั้งยุง
เฮ้ยเข้าปากคนหา
เบิ่งบรรยากาศสองฝั่งข้างทางไปนำกันครับ
ยุ่งบ่ เฮ้ย
โอ้ แมงวันเลย
ทั้งแมงวันทั้งยุง
ไว้นี้เลย
เขาในรถก็เป็นตาสั่งเขาในหมู่แห่งเป็นตาสั่งครับยุง
กินคนอยู่เนี่ย
ซ้ำขังคนซ้ำ ซ้ำขังกินคนเอารถบัดกันเขาไปในหมู่
นี่
เพราะงี้เนี่ยเพิ่นอยากให้ข่อยไป
เอ๊ะทายให้บ่
เออให้ให้ข่อยเงี้ย
ก็คือหัวเจ้าอยู่พี่